สวดมนต์ก่อนนอนสวดทุกคืนชีวิตเปลี่ยนสวดทุกวันดีมากๆชีวิตดีขึ้นมากขึ้นแน่นอนสวดมนต์ก่อนนอนเสริมบารมีเสริมมงคลให้กับชีวิตสวดมนต์บอกกล่าวกราบขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยปวกปกักรักษาคุ้มครองพกแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าหนุนนำทางชีวิตให้ดีขึ้น สร้างบุญกุศลให้กับตนเองเสริมสร้างบารมีเสริมสร้างความดีงามของตนเองได้ เป็นอย่างดียิ่งโดยการสวดมนต์ก่อนนอนแค่นี้ก็ทำให้นอนหลับฝันดีมีความสุขก,กายสบายใจตลอดทั้งคืนจิตใจผ่องใสเบิกบานเพิ่มพลังจิตใจเพิ่มพลังสติปัญญาและช่วยให้แก้ไขปัญหาต่างๆทุกอย่างดีมากขึ้นได้อีกด้วยบทสวดมนต์ก่อนนอนมีดังต่อไปนี้บทสวดมนต์ก่อนนอนบูชาพระ รัตนตไตรอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรณะธรรม,มังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามิบทสวดมนต์ก่อนนอนกราบพระ รัตนะไตรอรหังสัมมาสัมพุโทโธภควาพุธทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภวตาธัมโมธัมมังนมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภวโตสาวกสังโคสังคังนามามิกราบบทสวดมนต์ก่อนนอนนมัมการพระรัตนะไตร นมโมสามจบนมโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนมโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดมนต์ก่อนนอนไตรสรณคม พุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนางคัจฉามิทุติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยามปี รมมังสารานังคัดฉามิตติยามปิสังคังสารานังคัดฉามิ บทสวดมนต์ก่อนนอนบทแผ่เมตตาแก่ตนเองอาหางสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหางนิทุกขโขโหมิให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหางอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหางอัพยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะหังอะนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกกายทุกใจสุขีอัตนานงปะริหะรามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินบทสวดมนต์ก่อนนอนบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตา ัทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสินอเวราผลนุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอะนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานางปะริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้น เถิดบทสวดมนต์ก่อนนอนบทสวดขออโหาสิกรรมมีดังนี้กายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสรรจิตจะกรรมังอสันจิตจะกรรมังขมันตุเมอโาหาสิกรรมังภาวะตุเมกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินกับผู้ใดไว้ทั้งโด เจตนาตั้งใจก็ดีหรือไม่ได้เจตนาตั้งใจก็ดีไม่ว่าทั้งในพบชาติใดๆก็ตามก็ขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้อภัยให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าขอจ โปรดอย่าจองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยและแม้แต่กรรมใดๆที่ไม่ว่าจะเป็นใครทําไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าก็ขอเอาหกิีกรรมยกโทษให้อภัยต่อกันทั้งสิน้นโดยยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทานและขอโปรดจ,จงดลบันดาลดลจิตใจให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมีจิตเมตตาเมตตา จิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันอีกตลอดไปด้วยเทินด้วยอานิสงส์แห่งอภยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวพ้นความทุกข์ยากลำบากเข็นใจความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้ยอย่าได้มีขอให้ได้มีความสุขสวัสดีมีใยนึกคิดปรารถนาะสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้ว ทำรรก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จพรันเทินจงสำเร็จได้ด้วยเทินนิพานังปัจยโยโหตุบทสวดมนก่อนนอนคาถาแผ่ส่วนบุญกุศลอีกทางเมมาตาปิตูนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตะโรขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิด ดาของขพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตยโยขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของขพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของขพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรูปัชชายาจะาริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรูปัจชายาจาริยาขอส่วนบุญกุศลนี้จง สำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพระเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพทเทว,วาขอส่วนบุญกุศลน,นี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพระ ะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสับเพเปตาขอส่วนบุญกุศลน,นี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทงังสับพระเวรินังโหตุสุขิตาโหน สับเพเวรีขอส่วนบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสับพ,พะสัตตานังโหตุสุขิตาผลตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญกุศลน,นี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทวนนากันเทินบทสวดมนต์ก่อนนอนบทอิติปิโสโดยกุศลจากการสวดมนต์บทอิติปิโสเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมให้ตนเองได้เป็นอย่างดีดังนี้อิติปิโส พักวาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชชาจารณะนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสะธรรมะสารถิสัทธา เทวะมนุษย์สานังพุทโธพระวาติสวากขาโตพระวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณิโกปัจจัตตังเวทิตพโพวินยูยิติสุปฏิปันโนพระวโตาสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระวะโตาสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโคสามีจิปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโคยะทิทางจัตาริปุริสะยุคานิอัฏฐะปุริสะปุคลาเอสะภะควะโตสาวะกะสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักคินเยโยอัญชลีการะนิโยอนุตตรังบุญยักษเขตังโลกาติบทสวดมนต์ก่อนนอนแล้วดีพระคถาศักิ์ธิ์พระคถา ชินบัญชรตั้งจิตอธิษฐานว่าปุตตะกาโมละเพปุตตังทนะกาโมละเพทนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุต,ตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนถาวเวสวุวรรณโนมรนังสุข,ขังอารหังสุขโตนโมพุทธายะเริ่มบทสวดพระคถาชินบัญชรดังนี้หนึ่งชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังพระสังเยปิวิงสุนาราสภา พระพุทธเจ้าและพระนาราสภาทั้งหลายผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบาลังทรงพิชิตพระยามาราธิราชผู้พรั่งพร้อมด้วยเซนาราชพาหณะแล้วเสวยอมตรสคืออริยะสัจธรรมทั้งสี่ประการเป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์สองตันหังกะราทโยพุทธาอัตเถ วีสตินายากาสัพเพปฏิทิตาไมาหังมัตเกเตมุนิสารา มี28พระองค์คือพระผู้ทรงพระนามว่าตันหังกรเป็นต้นพระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น 3. สีเสปฏิติโตไม่หังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิธิโตไม่หังอุเรสัพะ พุนากะโรข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเสียนกล้าวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสองพระสงฆ์ผู้เป็นอากรบอกเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อกสีหะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะทัพคิเนโกทันโยปิธิพาคัาสมิงมุคลาโนจะวามะเกพระอนุรุธธะอยู่ที่ใจพระสารีบุตรอยู่เบื้องขวาพระมุคลา อยู่เบื้องซ้ายพระอัญญากนธัญญะอยู่เบื้องหลังอา ทักค,คิเนสาวเนไมหังอาสุงอนันทะราหุโลกักสโปจะมหานโามอุภาสุงวามโสตะเกพระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวาพระกักสป,ปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้ายโกเกสันเตปิติพาคัตมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัม ปันโนโสพิโตมุนิปุงคาวโวมุนีผู้ประเสริฐคือพระโสพิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดอร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลังเจ็ดกุมาระกักสโปเทโรมเหสีจิตตะวาทโก โสมัยหังวัฒนนิจจังปฏิทาสิคุนากะโรพระเถระกุมาระ กักสปะผู้สแสวงบุญทรงคุณอันวิเศษมีวาทะอันวิจิตภัยราออยู่ปากเป็นประจำแปดบุญโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวะลีเทราปัญชะอิเมชาตาณลาเตเตะิละกามะมะพระปุณณะพระอังคุลิมา พระอุบาลีพระนันทะและพระศิวลีพระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุ่มเจิมที่หน้าผากกาเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะ สาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนราาัสาชลันตาศีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตาส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจา้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรดด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ส0รัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตตาสุตตะกังท่ชัดคัง ปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังพระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้าพระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวาพระอังคุลิมานปริตอยู่เบื้องซ้ายพระทัชคะสูตรอยู่เบื้องหลัง11 1อขันธโมรัปปะริตัญจะอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะตนงังอาสิเสสาปาการะสันทิตาพระขันทะปริตพระโมระปริตและพระ อาตานาติยสูตรเป็นเครื่องกลางกันดุดหลังคาอยู่บนนภากาศ 12. ชินานานา,นาวะระสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตะปิตาทสัญชาตาพาหิรัตชัตตุปัตถวาอันหนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลายนอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิดมีสี ที่คุณอันมั่นคงสัตตะปราการเป็นอาพรมาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น13บาอเซสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชสาวะสะโตเมสก,กิจเจนะ สัทธาสัมพุทธะปัญชะเรด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้าไม่ว่าจะทำกิจการใดๆเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปทวทุกทั้งภายนอกและภายในอันเกิดแต่โรคร้ายคือโรคลมและโรคดีเป็นต้นเป็นสมุดฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ 14. ชีินะปัญชาระมัชชมหิวิหะรันตังมหิตเรสทัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาขอพระมหาบุรุษ ผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิดทั้งปวงนั้นจงอภิบาลข่าพระพุทธเจ้าผู้อยู่ในภาคพื้นข้ามกลางพระชินนะบัญชรข่าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีชนี้แล15อิจเจวะมันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตราโย ο. สัทธรมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชะ เรติข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัตร,ร,รมจึงชนะเสียได้ซึ่งอุปทวะอันตรายใดๆด้วยานุภาพแห่งพระชินนะพุทธเจ้าชนะข้าศึกศัตรูด้วยานุภาพแห่งพระธรรมชนะอันตรายทั้งปวงด้วยานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษา ดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิดนิรันดรเทินกราบสามครั้งกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธ อย่างไรก็ตามเมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วจะให้ดีมากขึ้นอีกโดยควรทำสมาธิต่ออีกประมาณ5-15ถึงนาทีและแล้วเมื่อเรานอนหลับโดยการนอนภาวนาท่องในใจด้วยคาว่าพุทธโธคือพุทเมื่อหายใจเข้าโทเมื่อหายใจออกพร้อมกับการนอนหลับได้เลยเนื่องจากสวดมนต์ไหว้พระและทำสมาธิก็ ขอพรอ,อธิษฐานทุกอย่างที่ปรารถนาไว้ก็จะได้สำเร็จผลการสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆกราบสาธุสาธุสาธ,สาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกายสุขใจตลอดไปค่ะ